ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพล
ไม่ได้หรอก มัน นั้น
มาดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ
มีแต่คนหัวคนหมายทั้งหมด
พระสามองค์และบาทเนี่ย
ฮะ
<laughs> มองมึง
สามบ่
yes yes
สามก็สาม
ผมคือบ่ออกมาวะมือนี้
จากมันทันลุกบ่
ยาย
มันไม่ทันลุกมามา
ผมบอย <laughs> คือบอกผมกระเดาะ บุญล่าแก้วสองคามแก้วสงครามบอกแก้วสองคาม สำเนียงสุไพรศรี คุณทองใบกล่อม มีลายคอยอยู่ละหมาคุณทองใบเนี่ย กมลรัตน์ กมลลักษณ์อินอินขาว สวัสดีจ้าคุณยายจำลองอนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะจ้า สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณป้าจำลองสวัสดีจ้า มาเลยเด้อมาเลยเด้อ เดี๋ยวตรวจสอบกับพระกี่องค์ โอ้
เพื่อปัญหาเลย
โอโต้
ตัว
โอโต้ สวัสดีค่ะ
ว่าอีโฟนมีโอมาบ่เห็น
เออ
อีตุกว่าเขาขอมาขามส้มน้ำมัน
มะขามส้ม
อืม
อุ้ยเฮือนเจโดนดกคือหยังนี่
ก็จะดกอีตุกก็จะได้มะขามฟักหลงอีโฟย
เออ
ดกก็ยาดกให้มันเอาไว้ไอ้ทุบมันอีโด
อุ้ยบ่ได้เคยขายจักเทื่อแล้วก็เน่าทิ่มยาย
ยาค่ะยิตดาวดินพระปานเด็กคนนี้
ค่อยละค่อยบอกว่าว่าเจ้าขายโลดปีนี้ดกกระโด
จังแรกมะขามส้มมีติงๆอยู่ มันเห็นเขาขามาซื้อมันไม่เป็นราคา
โน บอคนติดอันนั้นพ่อม
เออ ติดโควิดพร้อม ติดโควิดก็เห็นมันเป็นราคากิโลห้าสิบบุงโน้เขายังลำมีบุญวันบุญวัน อันนี้เขาบางบัดให้ซื้อก็
อืม
เขาให้ซื้อลดลงละกิโลสามสิบกับ เขาให้ไม่จะซื้อ
สวัสดียามเช้าจ้าป้าจำลองสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายหนูใส่แล้วแบ่งบุญให้จ้าทุกคนวันนี้โชคดีกันนะจ๊ะ โชคดีกันไลฟ์สดยาย นั่นแม่นเพิ่งสามองค์ โอ้ยยายนี่เว้ายังไม่เคยพลาดเลย
เป็นแบบนั้น สาธุสาธุพระข้าพเจ้าสามัญดำโตโบ ยกขึ้นดูหูถวายพระพุทธถวายพระธรรม น้ำมันตักบาตรพระสงฆ์ทรงใจพระนิพพานคอยช่วยเตือนช่วยสอนช่วย
คุณวัด อุ้ยสี่องค์ชมบ้านนั่นบอก
ไม่ใช่จะเด็ก ไม่ใช่
สององค์พอดีเลยยาย
ฉันจะได้สามใช่ เป็นทางนั้น
ที่หนาวแท้
นะมันหนาวย้อนแหละ
ก็หน้าหนาวเลย โอ้แข็งแรงอยู่ข้างหลังโก้มได้สบายเลย
ห้าองค์คน เดียวนั้นละนก
ฮะ
มา
เอาก็มาใหม่เลย
ห้าองค์
มาแต่อุดร
ไม่ได้ได้เลยอยาก องค์นึง ยาดอกเนาะเอาเท่าใช่แล้วเนาะยาดอก
เออ ก็เอ็ดไม่ถึงเลย มาแต่อุดร
อืมก็คือบุกจากตรงนี้ ใช่ กักโตจ้ะ
เออ
มาแต่อุดรกักโตแหละ
เอาสนุกรักเลย
คัน
จะกินข้าว
เอาพระปฏิเป็นบอก
ต้องไปฉีดยา
ยายให้พรซะก่อน ทางเมือ
โอ้ยช่วงละมงมาหา
เอ
เข้าจุดติดมือ
หิวข้าวเทบเลย
ยกจิตไปสาวแล้วแล้วได้ มองหอนหอนเลย
สวัสดียามเช้ายายจะลองขอให้มี เดี๋ยวรับบุญกับยายอุ่นก่อนนะคะ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ
อ้าว
อืม
อันนี้ก็ ทำบุญตักบาตรไปแล้วเนาะพระกกายไปแล้วก็ ให้มีบุญกุศลนำเดี่ยวเด้อทุกคน เอฟ ซี อยู่สองห้อง
ยายจำลอง
ยายจำลองเนาะของป้าจำลอง สหายลุงพลเนาะ ก็ให้มีความสุขความเจริญเด้อให้สุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสุขกาพลาใจเด้อจะไปหาเงินเขาจะได้มือกำหาคำเขาจะได้มือกอมหอบกินหอบพลานนอนหลับเขาจะได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือเขาได้แก้มณีโสดโทษหายไม่เฮามาผ่านม่านหายไม่เฮามาเบีดนอนหลับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าสู่กระเป๋าทุกมือทุกวันเจ้าออกเจ้าบ้าน <coughs> จะออกจากบ้านให้ได้ลงของเงินของข้ามเด้อคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองเขาอยู่ดีไม่แห้งตลอด ฮอดอายุยืนร้อยเอ็ดพันภาษาพุ่นเด้อสาธุ
สาธุ เอฟ ซี ก็คงสิจำอันคำอวยพรเจ้าหลายๆยายเอิ้ม
นั่นละ
ได้บ่
แม่นเขาจำเอาหมดแล้วบ่
จำมาเบิดเลยล่ะชมเบิ่ง จำก็ดีอยู่ นั่นมาแล้วมาใส่บาตรบางคนก็ใส่ขากลับเนาะ บางคนก็
เจ้าใหญ่มากนะของ
กราบสาธุยายอุ่น ยายลองฝากเตือนลุง เงินสมทบอะไรไม่รู้เรื่อง ฮะ ฮะ เงินใจสมทบอีหยังบาทเนี่ย บ่ฮู้จัก ฮู้ยาย
โอเค มาถามกัน
เงินทมเงินสมทบทดแทนประจำปี ของลุงอะไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่ถามกันกันให้ไม่ได้รู้
อืมแม่นอยู่ บรรยากาศแน่นอนนะคะนนคุณย่าสิออกมาแล้ว
สวัสดีค่ะป้ารองยังพระสักองค์
ห้าห้า
ห้าบอก
เออ
โอ้ยได้คืนไปเอาอีกแล้วค่ะ
คืนเอายัง
โอวัลตินโอวัลตินห้าสี่กล่องห้าห้าองค์เนาะ
เออ
ขึ้นไปเอาอีกก่อน
ว่าของพวกเหรอ